หลังความตายนี่แหละครับ ที่ขับเคลื่อนการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ รู้หรือเปล่าครับว่าอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเราเนี่ยถือกำเนิดขึ้นจากแม่น้ำเพียงสายเดียว เฮโรโดตัส นักประวัติศาสตร์ชาวกรีก ถึงกับบอกไว้เลยนะครับว่าอียิปต์คือของขวัญจากแม่น้ำไนล์ คำถามก็คือ แล้วแม่น้ำสายนี้มันสร้างจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ยังไงกัน ทุกอย่างเริ่มต้นจากสถาปัตยกรรมครับ ที่ได้แรงบันดาลใจจากวัฏจักรของแม่น้ำเพื่อความเป็นอมตะ อย่างมหาพีระมิดแห่งกีซ่านะครับ ใช้หินไปตั้ง สอง ล้านกว่าก้อนเลยทีเดียว พวกเขาสร้างพีระมิดให้ฟาโรห์สร้างวิหารขนาดมหึมา แล้วก็ยังทำระบบชลประทานที่ซับซ้อนอีกด้วย แต่การจะสร้างมรดกให้อยู่ไปตลอดกาลได้ พวกเขาต้องหาวิธีบันทึกเรื่องราวของตัวเอง และพวกเขาทำยังไงล่ะ ให้ความรู้และความเชื่อพวกนี้อยู่รอดมาได้เป็นพันๆปี คำตอบก็คืออักษรภาพไฮโรกลิฟิก หรืออักษรศักดิ์สิทธิ์ที่สลักไว้บนกำแพงวิหารและสุสานนั่นเองครับ แล้วก็นี่เลยครับ สุดยอดนวัตกรรม กระดาษปาปิรัสที่ทำจากต้นกกริมแม่น้ำไนล์ จนกระทั่งการค้นพบศิลาโรเซตานี่แหละครับ ที่เป็นเหมือนกุญแจไขความลับภาษาโบราณของพวกเขา เรามาดูกันต่อดีกว่าครับว่าความเชื่อของพวกเขานำไปสู่วิทยาการที่น่าทึ่งได้ยังไง ชาวอียิปต์โบราณเชื่อว่าร่างกายเป็นแค่ที่อยู่ชั่วคราวของคา หรือวิญญาณอมตะ ความเชื่อนี้เองครับที่นำไปสู่กระบวนการทำมัมมี่ เพื่อรักษาร่างกายไว้ให้คงอยู่ตลอดไป พวกเขายังมีคัมภีร์มรณะที่เป็นเหมือนคู่มือนำทางดวงวิญญาณในโลกหลังความตายด้วยนะ ที่น่าสนใจก็คือความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายนี่แหละครับ ที่ขับเคลื่อนการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ น้ำท่วมจากแม่น้ำไนล์กลายเป็นจุดเริ่มต้นของดาราศาสตร์ ปฏิทิน สามร้อยหกสิบห้า วัน และเรขาคณิต นอกจากนี้พวกเขายังเชี่ยวชาญด้านกายวิภาค การผ่าตัด และแม้กระทั่งคณิตศาสตร์ขั้นสูงเลยครับ สิ่งสำคัญก็คือนวัตกรรมจากยุคโบราณพวกนี้ไม่ได้หายไปไหนเลย องค์ความรู้เหล่านี้ถูกส่งต่อไปยังชาวกรีกและโรมัน จนกลายเป็นรากฐานของอารยธรรมตะวันตก เรื่องนี้ก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้นะครับว่า ยังมีมรดกอะไรอีกบ้างที่ยังหลับไหลอยู่ใต้ผืนทรายนั้น